เป็น dive สุดท้ายไม่คิดว่าแบบจะได้เจอแล้ว แต่ว่าเป็น dive สุดท้ายโอกาสมันก็เลยแบบริบหรี่นิดนึง แต่ว่าทุกคนก็แบบช่วยกันค้นหาจนเจอใน dive สุดท้ายพอดี ซึ่งโชคดีมากๆ
Pinnacle ที่ 6 ของกิจกรรม 7 Pinnacle ในคลิปนี้แม็กจะนำเสนอ BON Pinnacle ครับ
BON Pinnacle ไม่เคยมา นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็สวยครับ กองอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าก็ได้ความสดใหม่เพราะผมยังไม่เคยมา ก็แปลกตาดี
เคยจะไปหลายครั้งนะครับ แต่ไปไม่ถึงสักที แต่อันนี้ดีดีเลยครับได้มาสำรวจมันแบบเต็มๆเลยครับ
ปกติอาจจะตีจากกองหลักออกไป Pinnacle ใช่ป่ะ แล้วเวลาที่จะได้ดูไอตัว soft coral ตรงกองอ่ะ มันก็จะน้อยก็ไม่ค่อยได้ดูสีสันอะไรมันเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่รอบนี้ก็ได้วนเยอะอยู่
มาทริปนี้นี่เหมือนกับแบบ sea fan เป็นพระเอกเลยนะ เจอ sea fan แน่นๆ หนาๆ แล้วก็ซ้อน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  แล้วก็landscape ที่มันแปลกตา มากดี
ได้ detail กับตัวกอง Pinnacle อ่ะ มันเป็นสีเหลือง เรารู้สึกว่า soft coral มันเยอะเหมือนอันดามันใต้เลย ไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่แต่ว่ามันก็แปลกตาสำหรับบอนที่แบบดูแห้งแล้งในกองหลักอะไรเงี้ย
เกาะบอนของผมคือมันก็จะแบบดูปะการังแข็งแห้งๆหน่อย มีทุ่งบ้างนิดหน่อย แต่ BON Pinnacle เนี่ยโอ้สีสัน ปลาเยอะดีครับ สีสันสวยงาม sea fan กอใหญ่มาก
Soft coral สีเหลืองเล็กๆ มันจะแบบหินมันจะดูเหลืองๆไปหมดเลย แล้วมันน่ารักอ่ะทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนริเชลิวขนาดย่อมเลยอ่ะ สวยเลเวลนั้นเลย
ภาพจำบอนก็คือ ลงน้ำ ตีใบปลายแหลม รอดู แมนต้ารอดูฉลามวาฬประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมมาบอนทีไรก็จะเจอกระแสน้ำแล้วก็ ตีผ่านกระแสน้ำอ่ะรอเพื่อรอดูแมนต้ากับฉลามวาฬด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับพี่ไม่เคยรู้เลยว่าแบบ บอนเนี่ยมันมีแบบปะการังมี อะไรอย่างเงี้ยมาด้วยมีแบบ landscape แบบนี้
Seven Pinnacle เหมือนแบบมันสนุกตรงที่ เรามี mission ทุก dive site อะ ลงไปแล้วแบบมีจุดหมาย
ไปกันหน้ากระดานแล้วก็ได้เจอกันทุกคน
ผมคาดหวังในทริปนี้ที่สุดแล้วสำหรับโรนันเพราะผมอยากเจอ ที่สุดแล้วสำหรับแมนต้าฉลามวาฬก็เคยเจอมาแล้วก็อยากเห็นแหละแต่ว่าโรนันอยากเห็นมากที่สุดในทริปนี้ที่มา
Pinnacle น่าจะจัดอีก <laughs> น่าจะจัดอีกนะ
อันแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะว่าจะเจอเขาบอกว่าให้ไปคอยที่แหลมใช่ป่ะเราก็เหมือนกับว่านึกถึงสมัยก่อนไงที่เราไปรอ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 ก็ไม่เคยเจออะไรเลยเออวันนี้ก็ไม่เจอเออก็ช่างมันแล้วพอไป dive ที่สองใช่ไหมคะไป BON Pinnacle แล้วก็ข้ามมาชอบอ่ะชอบตอนข้ามมา เออแบบ ใช่แล้วแบบข้ามมาเสร็จแล้ว ก็เมื่อกี้ว่าไม่ได้เจออะไรแล้วที่มันจะว้าวใช่ป่ะแล้วอยู่ๆไปเจอ eagle ray ตัวเล็ก น่ารักมากเลยอะบินช้าๆแบบเห็น detail ทั้งหมดแบบเออสวยประทับใจ